สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับกลับเจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นคลิปที่ 3 ใน ช่องของเรานะครับคลิปแรกเมื่อวานนี้คุยก่อนเกมหรือวิเคราะห์บอลก่อนเกมนะครับคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซเจอกับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบอลคู่นั้นเนี่ยผมให้เชียร์ไปที่คริสตัลพาเลซนะครับแล้วสุดท้ายแล้วก็เป็นคริสตัลพาเลซนะที่เปิดบ้านถล่มไป 4-0 นะครับเมื่อคืนนี้โอลิเซ่เนี่ยโดดเด่นมากเลยนะครับแล้วก็แมนยูเองครับปัญหาเรื่องของเกมรับเนี่ย เห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะครับยิ่งช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้ครับมาเจอฟอร์มแบบนี้ผมเชื่อว่าแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรวมถึง ผู้จัดการทีมเองก็ตามแม้กระทั่งผู้บริหารคงไม่ชอบใจอย่างแน่นอนนะครับมาเจอฟอร์มแบบนี้นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคกันไปนะครับ win-win นะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ ส่วนในค่ำคืนนี้ผมหยิบยกมา 2 คู่ก็เป็นบอลวันอังคารที่ 7 พฤษภาคมนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เป็นปารีสต่อนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับออสนาบุกนะผมเจอกับทางฝั่งของชาลเก้04นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหลืมเปลี่ยนนะครับ ทางฝั่งของปารีสกับดอร์ทมุนด์นะครับในเกมแรกๆที่เจอกันเล่นในบ้านของดอร์ทมุนด์นะครับอันนี้ก็เป็นรอบ4ทีมสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเกิดใครชนะเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับปารีสวันนี้ครับมี โจทย์ที่ต้องแก้ไขก็คือต้องยิงให้ได้ก่อน1ลูกนะครับเพื่อที่จะเสมอกันก่อนใน 1-1 นะครับหลังจากนั้นก็ต้องมาลุ้นว่าปารีสจะกลับมาชนะได้หรือเปล่านะครับ คือดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เป็นทีมที่มามืดในฤดูกาลนี้นะครับ พวกเขาก็สู้ฝ่าฟันมาจนได้รอบลึกขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ในเกมแรกๆชนะมาก่อน 1-0 นะครับคุณภาพโดยรวมในการเจอกันในช่วง 7 เกมหลังที่ผ่านมาครับก็ค่อนข้างสูสีนะครับแบ่งกันชนะไปคนละ 2 เกมแล้วก็เสมอไป 3 เกมนะครับ ส่วนทางฝั่งของปารีสในเกมล่าสุดครับก็นั่นแหละครับเจอกับดอร์ทมุนด์นะผมตั้งแต่วันที่ 2 แล้วนะครับอันนี้วันที่ 7 ก็ได้พักมาค่อนข้างนานเลยนะครับเกมในบ้านของปารีสโดยรวมที่ผ่านมาครับรวมทุกรายการนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดเสมอกับเลออาไป 3-3 ส่วนทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ครับอันนี้ค่อนข้างโดดเด่นครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านถล่มทางฝั่งของเอาส์บวกไปได้ที่5-1ทำให้ตอนนี้มีความมั่นใจมากขึ้นในการเล่นนะครับ ส่วนเกมนอกบ้านก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เพราะว่าชนะไป 3 เสมอ 0 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดแพ้อาร์บีไลป์ซิกไป 4-1 นะครับ เกมนี้ครับ ถ้าวัดกันจริงๆนะผมมองไว้ที่ ดอร์ทมุนด์มากกว่านะครับผมว่าอย่างน้อยเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดปารีสจะชนะเนี่ยซึ่งในบ้านด้วยนะครับแล้วก็ตัวของปารีสแต่ละคนก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกวิตินยากับวิตินยาเนี่ยยิงลูกไกลก็ดีมากครับเกมรับก็จะมีมาควินยอสครับผม กับโรนารุม่าตัวนี้ก็เป็นผู้รักษาประตูที่สูงมาก190 กว่าๆนะครับส่วนมาควินยอสเองก็อยู่กับทางฝั่งปารีสมานานนะครับมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับและจะมีฮาคิมี่นะครับยืนเป็นแบ็คขวา แบ็กซ้ายเป็นเมนเดสนะครับส่วนแนวรุกเนี่ย3ตัวนี้คือจัดจ้านอยู่แล้วนะครับมูอานี่เอ็มเปเป้นะผมแล้วก็เดมเบเล่นะครับ ส่วนทางฝั่งของดอร์ทมุนด์นะครับคนที่โดดเด่นที่สุดในช่วงที่ผ่านมาก็คือซันโชนะครับ คะแนนนี่โดดเด่นมากกว่าเพื่อนเลยนะครับผมสำหรับ WhoScored เขาให้ไปที่ 7.34 คะแนนนะครับก็จะมีกระแสด้วยนะครับว่าจะได้กลับมาเล่นที่แมนยูหรือเปล่านะครับซันโชก็บอกว่าตอนนี้เขามีความสุขกับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับส่วนเรื่องของอื่นๆเขายังไม่ได้คิดนะครับ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่มาอยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ยซันโชนะครับได้เล่นแบบอิสระมากขึ้นนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ คะแนนที่สูงที่สุดทางฝั่งของปารีสครับก็เป็นเอ็มบัปเป้นะครับอยู่ที่ 7.64 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าคู่นี้เนี่ยสู้กันในวันนี้เนี่ยผมยังมองไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่นะครับผมว่ารองดีกว่านะครับเพื่อนๆอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเกมนี้จะแพ้ผมว่าคงแพ้ไม่ขาดนะครับโอเคก็ให้อยู่ที่ดอร์ทมุนด์นะครับส่วนหนึ่งคู่ครับเอามาฝากกันก็จะเป็นทางฝั่งของชาลเก้ 04 นะครับบุกไปเยือนออสนาบุกนะครับออสนาบุกครับในเกมล่าสุดแพ้ชาลเก้ 04 ไปก่อน 4-0 ในเกมเล็กแรกนะครับแล้วก็ เจอกันโดยรวม 5 เกมหลังที่ผ่านมาครับแพ้ชาลเก้ไป 4 เกมรวดนะครับเสมอไป 1 เกมนะต้องบอกว่าไม่เคยชนะได้เลยนะครับแล้วก็ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาก็ค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย แพ้มา 2 เกมติดแล้วก็เสมอไป 1 เกมด้วยครับยังมองหาชัยชนะไม่เจอใน 3 เกมหลังสุดที่ผ่านมาครับฟอร์มในบ้านก็ค่อนข้างแย่ครับ นะก็เกมล่าสุดแพ้กับไอทักเบาไว้นะครับผมไปที่ 3-0 ด้วยนะครับ ส่วนชาลเก้ ในช่วง 5 เกมหลังที่ผ่านมานะเสมอ 4 นะครับชนะไป 1 เกมก็ออกทางเสมอซะมากกว่าอย่างน้อยก็เก็บได้ เท่าไหร่เนี่ย3นะครับเก็บไปทั้งหมด 7 คะแนนนะครับจาก 5 เกมหลังที่ผ่านมานะครับ ส่วนเกมนอกบ้านนะครับเกมนอกบ้านก็ประมาณนี้เลยชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ครับคุณภาพโดยรวมก็ไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับทางฝั่งของชาลเก้ในอันดับที่ 12 แข่ง31ชนะ 10 เกมนะเสมอ 7 แพ้ 14ยิงได้ไปทั้งหมด 47ครับเสีย 57ครับก็ติดลบอยู่ 10 ลูกมีอยู่ 37 คะแนนเท่ากับเนิร์นเบิร์กแล้วก็ทางฝั่งของมักเดเบิร์กนะครับคนที่ 37 คะแนนนะ ส่วนทางฝั่งของออสนาบุกครับยังมีลุ้นในพื้นที่หนีตกชั้นอยู่นะครับถ้าเกิดเกมนี้เก็บได้สัก 3 คะแนนเนี่ยพวกเขาก็จะมีอยู่ 28 นะครับแฮนดิแคปวันนี้ที่เปิดมานะครับก็ให้ทางฝั่งของชาลเก้ชนะขาด 1 ลูกนะครับ ผมมองว่ามันก็ สุ่มเสี่ยงอยู่นะ ก็เรทมันน้อยเกินไปนะครับผมค่อนข้างชอบทางฝั่งของออสนาบุกมากกว่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบในเรื่องของ หน้าบอลนะครับผมแนะนำให้เป็นในเรื่องของ rate over under ดีกว่านะผมเชื่อว่าน่าจะยิงกันอย่างน้อยก็สัก 3 เม็ดนะครับประมาณนี้ ก็ฝากกันด้วยนะครับเพราะว่าสถิติในการเจอกันในช่วง 4 เกมหลังนะครับบอลเนี่ยจะออกไปทาง over หมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 2 คู่คืนนี้ของเรานะครับ ก็ฝากกันด้วยนะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP มารับทัศนฟุตบอลเพิ่มเติมในกลุ่ม VIP มีทัศนฟุตบอลเพิ่มเติมให้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็แอดมาเลยที่ DEP 787หรือว่า DEP 787นั่นเองนะครับแล้วเจอกันในกลุ่ม VIP ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ